เชื่อว่าพี่ๆน้องๆสายบินทุกๆท่านน่าจะทำสนูกันเป็นบ้างแล้วครับผม เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆสายบินที่มาแชร์ประสบการณ์วิธีการทำสนูไม่ว่าจะเป็นใบพลาสติกใบสนูต่างๆที่แชร์ประสบการณ์ผ่าน YouTube ครับเยอะแยะมากมายครับพี่น้อง ก็คงจะได้ดูกันคร่าวๆแล้วก็น่าจะทำสนูเป็นกันบ้างแล้วครับรีบครับงานรีบครับเหมือนเดิมครับนี่ ใบพลาสติกไปรษณีย์ไทยครับมัดกล่องครับนี่ ยังไม่ได้ทำการเอาออกเลยครับนี่มัดมา เหลือตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ใบนี้ต้องแนะนำเลยครับพี่ๆน้องๆ ของแถวสายจวดก็ใบเนี้ย ความบางก็ความหนาพอดีพอดีครับตรงนี้ก็ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับไฮไลท์สำคัญคือลวดครับ วันนี้มีลวดด้วยครับผมสำหรับสนูที่จะทำวันนี้ก็คือ สนูเคราเหล็กครับผมสนูเคราเหล็กก็อย่างที่บอกแล้วครับคือ ใครได้ดูโชว์มีเดอะว่าวครับเทปที่แล้วครับเบื่อกับการบ่วงเครามันขาดเนี่ย มันคือเป็นปัญหาเลยบ่วงเคราขาดเพราะว่าเราต้องรื้อหัวออก แล้วก็ทำบ่วงเคราใหม่ พอรื้อหัวออกแล้วใส่หัวกลับเข้าไปใหม่ เสียงไม่เหมือนเดิมครับเสียงเปลี่ยนครับผมเคราไหมขาดก็ยังไม่พอแล้วยังจะจะมาพะวงกับเคราบ่วงเคราขาดอีก ไปกันใหญ่เลยครับ นี่ครับขั้นตอนแรกก็ขันสนูครับพี่น้องคันนี้ก็ เหลาแบบรีบๆร้อนๆครับผมคัน เมตรแปดสิบครับ สำหรับใส่ว่าวจุฬา กะขนาดของความยาวของใบสนูกับคันสนูก่อนครับผมนี่ สดๆเลยทำกันดื้อๆเลยนี่ ดูความตรงของ พลาสติกไปรษณีย์ไทยครับผม นี่ครับตรงครับผม ตรงริ้วเลยไม่โค้งครับผม เนี่ยทำไงมันก็ดังครับถ้ามันตรงอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ ไม่ยากครับกะเอาเลย จากตรงนี้ มาตรงนี้ก็ เอาสักคืบครับคืบกว่าๆเด้อพี่น้อง คืบกว่าๆนี่ผมก็กะเอาเลยไม่ต้องวัดกันหรอกกะเอาดื้อๆเลย กะน่าจะประมาณนี้ครับนี่ นี่ประมาณนี้พอสำหรับเขามันวิ่งนะ วัดมาครับคืบกว่าๆครับ คือทำไมถึงทำให้ มันพอดีพอดีครับเราก็กะพอดีพอดีครับถ้าเกิดเราทำเขาไหมเนี่ย ไหมสั้นเนี่ย การทำงานของใบสนูเวลาโดนลมเนี่ยวงรอบสูงแล้วก็ผลสำคัญคือมันเปลืองเขาครับพี่น้องเปลืองเขามันกินเขาสนูวงรอบสูง แล้วก็ใบสนูก็มีส่วนสำคัญครับถ้าใบเล็กเสียงก็จะแหลมครับพี่น้องแล้วก็ใบใหญ่เนี่ยระดับสิบห้ามิลสิบสี่มิลเนี่ยเสียงมันจะทุ้มครับเสียงทุ้มแต่ว่า กินเขาสนูครับกินเขาเพราะมันดิ้นแรง ต้องใช้ไหมเยอะๆครับคันต้องใช้กับร่วมกับคันแข็งนิดนึงครับถ้าพวกใบใหญ่นะอ่ะโอเคครับลุยกันเลยครับนี่ได้แล้ว นี่ก็ตัดเลยกะดื้อๆเลย หาหมดติดตรงๆก็ตัดดื้อๆเลย อืมครับตัดออกนิดนึง ใช้กรรไกรหนีบออกครับนี่ คืบกว่าๆครับพี่น้องพอดีนี่แหละคือคืบกว่าๆสำหรับมือเด็กก็วัดเอาตามคันสนูเลยครับ คันสนูเรายาวเราสั้นเราก็วัดเอาเลย คือถ้าความพอดีมันอยู่ตรงไหนมันก็ตรงนั้นแหละครับพี่น้องเราคิดว่ามันพอดีอ่ะไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปครับนี่ ฝั่งนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับคืบหนึ่งเข้ามาเนี่ยคืบกว่าๆเราผู้ใหญ่คืบมันก็จะยาวนิดนึงครับคืบกว่าๆครับลงมาเนี่ย แล้วก็มาถึงเนี่ยครับนี่ ได้แล้วครับสองข้างความยาวของใบสนูสำหรับคันเมตรแปดสิบ ทีนี้ก็มาเริ่มขั้นตอนง่ายๆครับพี่น้อง ครับตัดเชือกไนล่อนออกมา ตัดเชือกไนล่อน แล้วก็ลวดออกมาครับลวดลวดลวด ลวดนี้เป็นลวดที่ เหลือจาก การปล่อยโคมลอยครับลวดโคมลอยเนี่ยใส่โคมลอยบ้านเฮานี่แหละนี่ลวด ส่วนไซส์จะขนาดไหนผมก็ไม่ทราบกันครับ ขนาดเล็กเลยครับผมนี่ ใช้สำหรับปล่อยโคมลอย หนีบเลยครับหนีบออกนี่ครับลวด นี่ครับวิธีการทำสนูเคราเหล็กครับจวดแน่นอนสายจวดนี่ ได้มาอย่างนี้นะครับพี่น้อง พับเลยครับนี่พับ สูตรนี้แหละง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปเจาะรูครับเพราะว่าลวดเนี่ยตัวนี้ ถ้าเราไปเจาะรูเนี่ย ตัวยึดลวดมันจะ แคบครับ แต่ถ้ามัดเอาอย่างเงี้ยมันจะกว้างครับตัวยึดลวดสำหรับ บ่วงเขานะครับพี่น้อง กะเอาเลยครับพี่น้องเอาเข้ามานิดนึง อืม วิธีนี้พี่ๆน้องๆก็คงทำเป็นกันแล้วครับมีเซียนว่าวหลายท่านครับที่แชร์ประสบการณ์ผ่าน YouTube ครับ แชร์ประสบการณ์ให้ดู แล้วก็ เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง การทำบ่วงเขานี่ประมาณนี้สั้นๆทีนี้ก็ พันครับผม พันหมุนติ้วติ้วติ้วอะไรครับพันเข้าไป พันให้แน่นๆครับ นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับบ่วงเขา ครับพอดีพอดีเลยครับพี่น้อง ได้บ่วงเขาเหล็กมาหนึ่งแล้วครับบ่วงเขาเหล็ก มันขาดยากแน่นอนไม่ต้องกลัวทีเดียว ไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนบ่วงเขาบ่อย ก็เข้าใจแล้วครับว่าบ่วงเขามันใช้ได้หลายวันครับสำหรับการทำสนูบ้านเราทำได้หลายใช้ได้หลายวัน ใส่ขี้สูตรใส่ใส่เกาปีกไก่ใส่อะไรเข้าไปครับ แต่พอมันขาดเนี่ยมันต้องแกะออกรื้อออกใหม่ครับรื้อออกใหม่ รื้อออกทำหัวใหม่แล้วพอมาทำเอาไปใส่คันสนูแกว่งแล้วเสียงเปลี่ยน เสียงมันจะเปลี่ยนตัวนี้คือใบเดียวทำเสียงเดิมตลอดครับพี่น้องไหมเนี่ยยังเปลี่ยนกันเหนื่อยพอแล้วเนี่ยยังจะต้องมาเปลี่ยน บ่วงเขาอีกสำหรับพี่น้องต้องระวังปลายลวดหน่อยนะปลายลวดเพราะว่าลวดมีขนาดเล็กมันจะทิ่มมือเราได้ง่ายๆครับ อย่าทิ่มมือเราสำหรับน้องๆที่หัดทำนะ ทิ่มมือเลือดสาดอันนี้ก็ผมไม่รู้ด้วยนะ ทีนี้ก็เข้าไปไว้อย่างนี้นี่เก็บรายละเอียด พับให้มันดีๆเก็บไว้นี่ นี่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 ได้แล้ว มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับพี่น้อง ทีนี้ก็มัดเอาดื้อๆเลยดื้อๆเลย งานรีบงานรีบ จากนั้นก็ออกแรงหน่อยมัดเลยครับนี่ มัด คือมันไม่มีหลุดแน่นอนถ้าลวดไม่ขาดเนี่ยก็ลองคิดกันเอาลวดตรงที่ไหนมันจะขาด เชือกเส้นใหญ่เส้นเล็กเต็มที่เชือกไหมเขามันขาดแต่เนี่ยมันไม่ขาดแน่นอน มันไม่ขาดแน่นอนมัดครับผม มัดพันให้แน่นๆครับให้แน่นๆไปเลย นี่ครับพี่น้อง ส่วนตรงนี้ไม่ต้องกลัวครับใช้กรรไกรหนีบออกก็ได้เนี่ยหรือไม่หนีบก็ไว้อย่างเงี้ยครับ ตอนใส่หัวสนูเข้าไป อ่า นี่ครับพี่น้องมันก็จะได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้นี่ นี่ครับจะได้ประมาณนี้ ทีนี้ก็เก็บรายละเอียดหน่อยครับตัดเชือกออกแล้วก็ไฟแช็กครับ ไฟแช็กเก็บรายละเอียดหน่อย ออก มัดแล้วก็หนีบออกครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึง นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะลองยังไม่ใส่หัวพี่น้อง ยังไม่ใส่หัวครับ แล้วก็ ใส่ไหมครับไปเทสเลย ครับใบพลาสติกเปิ้ลไปรษณีย์ไทย ข้างนี้ก็ให้มันไปอย่างนี้ครับนี่ อีกข้างหนึ่งเราก็พลิกมาอย่างนี้เราก็พับมาทางนี้ครับนี่ พับมาทางนี้นะโอเคครับผมพี่น้อง กะเอากะอย่างเดียวทุกอย่างคือกะ นะกุ้งนี่สายกะอยู่แล้ว ให้มันพอดีพอดีต่อการที่เราจะมัด ไม่ต้องยาวมากเด้อยาวมากเดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันจะเป็นหัวยาว นิ้วอุดเข้าไป นิ้วไหนก็ได้เนี่ยอุดเข้าไปพัน พันรอบเลย จะได้มีความพอดีหรือไม่ก็กะเอาเลย กะเอาไม่ต้องยาวมากครับพี่น้องอืม ไม่ต้องยาวมากครับนี่ ประมาณนี้แหละพอดี ง่ายไหมพี่น้อง ง่ายกันไหมนี่ นี่ก็เก็บรายละเอียดเหมือนเดิมครับ มันไม่มีหลุดอยู่แล้วลวดน่ะ แต่ต้องระวัง มันทิ่มมือตรงปลายลวดมันทิ่มมือเลือดสาดเลยเลือดเพราะว่าลวดเส้นเล็ก คือพี่น้องก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนครับการอะแดปของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับฝีมือ เพื่อความสวยงามความเท่าเทียมเท่ากันครับของเขาเนี่ยมันจะต่างกัน ของผมก็ยังไม่เท่ากันเลยครับข้างนู้นยาวกว่าครับแต่ก็ไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าตัวทำงานมันอยู่ที่ใบสนูครับอยู่ที่ใบสนูกับกับการใส่หัวครับ แล้วก็ไหมครับตัวนี้เป็นแค่บ่วงเขาครับกันขาด ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้บ้างนะครับบ่วงเขาเหล็กของผม สำหรับพี่น้องที่ สายรำคาญมันขาดบ่อย ใส่คันสนูไปแก่งด้วยครับพี่น้องมาลุ้นด้วยกันครับว่ามันจะดังหรือเปล่า โดย ใช้ไนลอนเล็กครับสีดำ ไนลอนเล็กสีดำเป็นตัว test อันนี้ไว้ test อย่างเดียวครับไว้ test สนูอาจจะใส่ข้างละหกเส้นครับไว้ test นี่ครับพี่น้องมันก็จะได้ประมาณนี้ครับไปลองแกว่งดูครับผม ไปรษณีย์ไทยก็มีความตรงครับ นี่ครับ รายละเอียดก็เก็บกันแบบนี้นะครับดื้อๆเลย คันเมตรแปดสิบครับผม คันไม่อ่อนและก็ไม่แข็งจนเกินไปลอง test ดูครับว่าเสียงมันจะยังไง เดี๋ยวผม test กันเลย อ้าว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 มีเสียงครับมีเสียงเป็นไงครับสนูเคราเหล็กผม เสียงก็ถือว่ามีหลายเสียงอยู่ครับพี่น้องใบเปิ้ลใบไปรษณีย์ไทยครับผมสนูเคราเหล็กสายจวดครับ ตรงริ้วเลยใบ เดี๋ยวจะลองใส่หัวดูครับพี่น้องลองใส่หัวดูว่าเสียงมันจะยังไงครับพี่น้อง การใส่หัวสนูครับผม ใส่เกาปีกไก่เลย ลนเกาปีกไก่ให้ร้อนๆครับต้องระวังนิดนึงครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ผมก็ทดลองไปเรื่อยๆแหละครับลองดูเฉยๆครับเพราะว่า รำคาญครับเวลาเขา บ่วงเขามันขาดเนี่ย แล้วมาลื้อหัวออกใหม่เนี่ยมันเสียงมันเปลี่ยนครับก็เลย รำคาญครับ เปลี่ยนมาเป็นเคราเหล็กดูดิมันจะหมุนดีไหมใบสนูจะหมุนดีเหมือนเคราเชือกบ่วงเชือกไหม จริงมันก็ไม่อะไรแล้วครับพี่น้องความต่างมันก็ สำคัญมันอยู่ที่ใบสนูครับมันไม่ได้อยู่ที่บ่วงเขา ใส่ไปบ่วงเขาก็อาจจะมีน้ำหนักขึ้นครับใส่นิดเดียวเด้อครับพี่น้อง ไม่ต้องใส่เยอะครับผม เพราะว่ามันหนักบ่วงเขาแล้ว นี่ครับ ใส่นิดเดียวครับพี่น้อง หัวมันก็จะเปเล็บเซฟอย่างนี้ครับ หัวเปเล็บเซฟครับ เพราะว่า เรามัดดื้อๆอย่างนี้เลย นี่ครับ แตะน้ำลายแล้วก็ลูบๆเลย ลูบๆลูบๆ เกาปีกไก่ข้อเสียคือเวลาแกะแกะยากหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับไว้ทำหัวสนู แกะยากหน่อยเกาปีกไก่ ลองทำตามได้นะครับแล้วแต่ครับพี่น้องถ้าเกิดคิดว่าเสียงไม่ดีแล้วก็ไม่ต้องทำครับก็ง่ายๆแค่นั้นเองครับ ถ้าเสียงมันดีแล้วก็ลองทำดู มันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดครับพี่น้อง ไม่มีอะไรถูกอะไรผิดครับเรียนรู้กันไปครับก็ สนูก็พี่น้องทาง เซียนว่าวหลายๆคนก็ แชร์ประสบการณ์ครับไปหาลองวิธีศึกษาวิธีทำได้ครับสนู นี่ครับรายละเอียดไม่มีครับความสวยงามก็เช่นกันครับพี่น้องสำหรับหัวสนู สนูเคราเหล็ก ขอแค่ดังครับ ขอแค่ดังครับ ขอแค่มันดังเราก็โอเคแล้ว สำหรับการทำสนูแบบสไตล์สนูเคราเหล็กครับ ปีนี้สายเติร์ดเบสต่ำผมใบมันไม่มีแล้วครับใบสีขาวตัวนั้นน่ะที่ถ่ายให้ดูใบมัน รู้สึกว่าใบมันกรอบมากครับเนื่องจากการเก็บรักษาไว้ทิ้งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ดีครับเจอแดดเจอฝนครับใบกรอบ ต้องหาใหม่ครับอยากได้ เสียงใหญ่ๆมันก็ต้องใบสนูก็ต้องใหญ่ด้วยครับผม นี่ครับ ใส่เลย ไม่ต้องกลัวขาดครับไม่ขาดอยู่แล้วลวด ดูที่มันจะดังไหมจะดังดีกว่าเดิมไหมหรือว่าจะไม่ดังเลยพอใส่หัวเข้าไป ไม่ต้องเสียไม่ดังก็ต้องเสียเวลารื้อหัวออกแล้วครับพี่น้อง รื้อหัวออกให้น้อยที่สุดครับอาจจะหนักหัว แต่ถ้าดังมันก็ต้องบอกว่าจวดครับถ้าเกิดดังขึ้นมาเนี่ยดังดีกว่าเดิมขึ้นมาเนี่ย ดูว่าคุณภาพเสียงจะเป็นไง ครับใส่หัวไม่เยอะครับ ใส่หัวไม่เยอะ เผลอๆข้างนี้จะน้อยกว่าข้างที่แล้วนะข้างที่แล้วจะเยอะกว่า นะ สวยไม่สวยไม่รู้ครับต้องดูที่คุณภาพเสียงครับพี่น้อง สนูเคราเหล็กผม อ่ะไปลองกันเลย ดูพี่น้อง จะจวดหรือเปล่า เอาเอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว รู้สึกว่าเสียงจะแปลกครับพี่น้องเสียงแปลกมาก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ใส่หัวไปนิดเดียวครับ สนูเคราเหล็กผม เสียงนี่ต้องบอกว่ามันแปลกๆครับพี่น้องมันเหมือน มันต่างจากเราใช้เคราเชือกอยู่นิดนึงครับใช้เคราเชือกมันก็จะดังอีกสไตล์หนึ่งครับ แต่ว่าใช้เคราลวด มันก็ผมรู้สึกว่ามันสำหรับความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่า เสียงจะแปลกครับแปลกประหลาดมากแต่ไปขึ้นอยู่บนว่าวนี้ก็ไม่รู้ครับว่าจะดังไง แต่โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับเสียงครับถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตใส่หัวเพิ่มนิดนึง จริงๆก็ แกว่งดูเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะหนักหัวนะแต่ว่ายังลังเลอยู่ เพราะว่าผมรายละเอียดผมเก็บหัวไม่ค่อยไม่ค่อยมนเท่าไหร่ครับ ยังเปเปอยู่เลย ยังเปเล็บเสพอยู่ครับพี่น้องเปเล็บเสพครับมั้งหัน เดี๋ยวลองแต่งให้มัน ให้มันมนๆมั้งครับให้มันมนๆขึ้นมาอย่างน้อย แต่ว่าม้วนยากครับหัวเปมูนี่ นี่ครับหัวเปเล็บเสพสิม้วนยาก ให้มันแหลมๆขึ้นมาอย่างน้อยครับมองกลาง สีแหลมๆขึ้นมาอย่างน้อย พอมันเปเปแน่ปวดโอเคผมเนี่ย อะไรครับแหลมขึ้นมาแล้ว มันนู่นครับนู่นขึ้นมานู่นกลางขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เป๊ะเป๊ะแน่ผลนะครับมื่อกัน นี่ครับ ความสวยงามนี่ต้องว่าไม่มีครับความสวยงามครับสนู สนูที่ผมทำเนี่ยความสวยงามไม่มีเลย ผมจะสูตรคิดไปเรื่อยครับคิดไปเรื่อย นี่ครับ เผลอๆจะได้แก้หัวออกหรือเปล่าไม่รู้ว่าแกะหัวออกหรือเปล่า หัวมันเปน่าหนักใจเหลือเกิน ไม่ต้องสนใจครับพี่น้องอยู่ที่คุณภาพเสียงครับ มันอยู่ที่คุณภาพเสียงครับพี่น้องจะสวยจะงามก็ ทำไปเล่นจุดๆอ่ะไปลองกันเลยดีกว่าเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วครับผม ลองอีกรอบนึงพี่น้องได้ฟังเสียงก็ คิดว่ายังไงครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยครับคอมเมนต์มาได้เลยว่าเสียงชัดแจ๋วหรือว่า หัวสนู สนูเขาบ่วงเหล็กเนี่ยสนูเคราเหล็กผมเนี่ยมันจะรอดไหมเวลาขึ้นไปบนว่าวเพราะว่าผมก็ ครั้งแรกนะครับทดสอบแรกๆเลยทดสอบครั้งแรกว่าจะเป็นไงผลจะเป็นไง ขึ้นว่าวจะยันหว่างหรือเปล่า ก็อย่างที่บอกนะครับรำคาญเนี่ยพอเขาตรงนี้ขาดบ่วงเขาตรงนี้ขาดอ่ะ หรือหัวออกแล้วเสียงเปลี่ยนเลย อันนี้ทดสอบที่เอาต่ำๆกันนะครับ เอาขึ้นไม่เยอะสนูเอาขึ้นไม่เยอะครับดู เสียงจะเป็นไง เทสแรก โอ้โห โอ้โห อ่ะมาแล้วเสียงมาแล้วแค่นี้ก็ ใช้ได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นอีกนิดนึงครับ ขึ้นอีกนิดนึง นี่ครับ ดูเสียงจะเติร์ดแค่ไหน อ้าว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 โอ้โห เดี๋ยวผมพี่น้องมันก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับสนูเคราเหล็กครับผม สนูเคราเหล็กบายนายกุ้งครับ เสียงก็จวดกันบ้างมาครับพี่น้องกับเปิ้ล ไปรษณีย์ไทยครับผม ไปรษณีย์ไทยใบพลาสติกครับ คันเมตรแปดสิบครับใบก็น่าจะประมาณ ผมก็ไม่ทราบนะครับใบ ที่เขาทำมาเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้วัดครับเครื่องมือไม่มี ก็ใบพลาสติกนี่ขนาดนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับพี่น้อง ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งครับเพื่อติดตาม คอนเทนต์ในช่องอีสานบ้านนอกคอกนาครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็รอติดตามรับชมครับ เดี๋ยวค่อยไปลอง test ว่าวขึ้นว่าวดูครับว่าเสียงจะเป็นไงครับมีโอกาสเดี๋ยว test ให้ดูวันไหนลมแรงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับผมจวดแน่นอนโชว์มีดูว่า